สวัสดีค่ะทุกคน เบิ่งวัวควายมากินหญ้าอยู่หลังบ้าน มื้อนี้แม่สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ พอดีเห็น เห็นควายมากินหญ้าอยู่หลังบ้านก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เป็นบ้าน เป็นชานเมืองค่ะ แม่อยู่นอกเมืองหน่อยหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้แม่สิพามาเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ มาเบิ่งกันค่ะ เฮ็ดหยังน้ออ่อมไก่ค่ะทุกคน อ่อมไก่ใส่เส้น มาน้อยธรรมดาก็มาจอบ อ่อมไก่ใส่เส้นค่ะทุกคน เอามาลงมือกันเฮ็ดกันเลยค่ะ นี่คือเส้นแกงล้อหรือวุ้นเส้นนะคะ มาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีตะไคร้ใบมะกรูดพริก กระเทียมหอม ขาดบ่ได้คือผักนางตูค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือผักนางตู เรามาลงมือแกงกันเลยค่ะ จัดไป อันดับแรกเขาใส่ เดี๋ยวเนาะ ติดเตากันค่ะ จ้า ติดเตาแล้วค่ะ ใส่พริกแกงลงไป ธรรมดาธรรมดาค่ะ พริกแกงกับมีหอมแดง พริกสี่เม็ด แกงให้ยายเฒ่าค่ะ แกงให้ยายเฒ่า ยายเฒ่าอยากกินอ่อมไก่ ไก่นอสอ ไก่ซีพีเฮาเลยค่ะ สองน่อง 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 แล้วเราก็ใส่ขาดไม่ได้คือ โอ้เสียเวลามากเลย น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านัวๆค่ะ แกงอีสานบ้านเฮาเนาะ น้ำปลาร้านัวๆ ยั่วน้ำลายจักหน่อย เกลือเฮาใส่กับพริกไปแล้วนิดนึงเนาะ ประมาณปลายช้อน เอามาใส่เพิ่มอีกครึ่งช้อนค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าวุ้นเส้นเขาจะดูดความเค็มง่าย น้ำปลาร้าค่ะ เอ้ย น้ำปลา ใส่ประมาณครึ่งช้อน เราจะบ่ใส่ชูรสค่ะ จะเอาความนัวจากน้ำปลากับน้ำปลาร้า แล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะ แม่ล่างแล้วนะคะ ใบมะกรูดฉีก ตามใจเฮามักล่ะค่ะ มีก็ได้ มีก็ใส่ ไม่มีก็ใส่ อ้าว คือว่าสั่นเนาะ เครื่องแกงอ่ะ อีสานบ้านเฮามันมีประจำบ้านอยู่แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ แม่ลืมทุบ เดี๋ยวแม่ไปทุบแป๊บนึง ตะไคร้หนึ่งต้นค่ะ คุเล่ล้ำกันเลย แล้วเราก็หยอดน้ำจากหน่อย หยอดน้ำหน่อยนึง โคเล่ค่ะทุกคน โคเล่ค่ะ เห็นบ่คะเขาเขาเนื้อเขาเขาสุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็จะใส่น้ำเติมน้ำลงไป เติมน้ำหลายจักหน่อยเพราะว่าเขาแกงวุ้นเส้นน้ำวุ้นเส้นมันจะดูดน้ำค่ะ เกือบค่อนๆขวด เห็นไหมคะ น้ำจะลงเลงจักหน่อย เพราะว่าวุ้นเส้นเขาจะอืด ปิดฝาให้ให้หม้อเดือด แล้วปิดฝาให้หม้อเดือดเราค่อยมาซิมกันเนาะค่ะเนาะโอ้เดือดพอดีเลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวแม่จะมาชิมให้เบิ่งนะเดือดอุอุละชิมเบิ่งยักหน่อย จ้าแม่จะพามาซิมมึง อืม นัวได้ทีแล้วค่ะ เนื้อไก่มันจะออกนัวหวาน เดี๋ยวเรามาใส่วุ้นเส้นกันเลยเนาะค่ะเนาะ แม่จะพามาใส่วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นตามชอบค่ะ เขาจะบ่ใส่หลายเพราะว่า เวลาเขาจะกินอีกที่หนึ่งเขาจะคอยมาตั้งหม้อใส่อีกที่หนึ่ง ใส่พอกินเดี๋ยวมันจะอืดนะคะ แล้วเขาก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ต้นหอม ต้นหอมสองต้น ต้นหอมสองต้น ผักนางตู ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักนางตู อุ้ยหอมทะลุจอค่ะทุกคน เมนูเมนูนี่มีตำนานนะคะ เป็นเด็กน้อย สมัยโบราณ เมื่อ ตอนนี้แม่ก็หา หาสิบเจ็ดแล้วเนาะ สมัย สี่สิบกว่าปีเอาสี่สิบกว่าปีจำความได้ พ่อ เป็นคนเฮ็ดไก่ทำไก่อัน มาจากน้าคำคำเนาะแม่ก็นอนรอถ่ากินนี่แหละจนหลับ บ่ได้กินข้าวแลง บ่ได้กินข้าวแลงอ่า อย่าเฮาดีหลายบ่ได้กินข้าวแลงตื่นมื้อเช้ามาแม่บอกว่า อ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นอุ้ยจัดเลยค่ะแม่ พากันกินแต่วุ้นเส้นค่ะ บ่ได้กินไก่ ชอบหลายชอบวุ้นเส้น เดี๋ยวเขา ตั้งโต๊ะกันเลยเนาะค่ะเนาะ จ้าแม่จะพามาตักค่ะแม่ปิดไฟพอดี เรียบร้อยแล้วค่ะอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้น ไก่ แม่เอาหนังออกนะคะ ไก่ซีพีเรานี่แหละ โอ้ย แม่ว่าจะเอาส้อมม่าน ตักวุ้นเส้น มันตักได้อยู่ ตักให้ยายเฒ่าค่ะ คุณยายอยากกินอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้น คุณยายก็ เจ็ดสิบแปดปีแล้วค่ะ อยากกินแบบโบราณ เอาหาเนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อหน่อย เอาน้ำจักหน่อย เสร็จแล้วค่ะ อ่อมไก่ใส่วุ้นเส้น หอม รสชาตินัวหวาน เพราะว่าไก่เขามีความหวานอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ นัวแต่บ่เค็มนะคะ สูตรนี้พอดีพอดี ไปตั้งโต๊ะกันเลยค่ะ ไป แม่ก็จะพามาตักข้าวให้ยายเฒ่า ยายคุณยายชอบกินใส่ใส่ถ้วย คุณยายชอบกินใส่ถ้วย หาข้าวให้คุณยายค่ะ เอาข้าวไปให้คุณยายกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ในเด้อค่ะเด้อ ผู้เฒ่าหาเทสคลิปลง YouTube ค่ะ ซอยเป็นกำลังใจ ซอยคอมเมนต์ ซอยแชร์ให้ผู้เฒ่าในเด้อค่ะเด้อ จากแม่ย่าค่ะ หาเทสคลิป ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ เอาข้าวไปให้ยายเฒ่ากินก่อน